ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวคือเก่าค่ะ ก็สิมาหาแนวทางให้พี่ให้น้อง ก็แนวทางสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ
ตนาคราชเพราะว่าก็แม่แม่ครูก็เฮ็ดอันอันนั้นให้เบิ่งเกินเกินให้เบิ่งล่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันสมบูรณ์แบบเด้ล่ะนะคือคืออาจารย์เฮ็ดดนตรีมาแม่ครูก็ไกเสียงอยู่บ้านไปจังซี่นะ
อ๋อที่เริ่ม
ก็วอนปู่อนันตนาคราชน่ะไหว้ปู่นั่นล่ะรำถวายบวงสรวง แล้วก็มีก่อนปัวไปไต่อีหนูสามเพลงมื้อนี้สิไปอัดบ่โดนหรอก
มื้อนี้คือมีอ่า
ค่ะมีสามมีสามก่อนลำเออมีสามก่อนลำก็คือวอนปู่ขอหวยแล้วก็รำบวงสรวง
มีสามเพลง อืมใครที่รออยู่อ่า
รำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชแล้วก็ปัวไปไต่อีหนูสามเพลง <laughs> สามก่อนลำ
ครับผม
จังรอฟังด้วยรอติดตามค่ะ
รอรอติดตามเนาะเนาะ
รอฟังรอฟังอัลบั้ม
เออ
ชุดพิเศษบ่
เนาะ
อัลบั้มชุดพิเศษอืม
ที่แต่เลขสามอยู่เนาะหา
อืม
<laughs> ชุดพิเศษ
สิให้บ
ปู่ว่าอยากให้ฟังเด้ว่าปู่ขอหวย
่ เออ
ตลกพร้อมแล้วก็ออกแบบว่ามีการทำบุญพร้อมเพราะว่าคันอันคือแม่ครูจินตนาการเนาะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดยังมีคำว่าอันเกี่ยวกับเศรษฐกิจมันบ่ดี
ค่ะ
คนเฮาก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังซี่นะคันพ่อบ่ซอยนี่บ้านเรือนได้ถูกยึดหมดว่าซั่นขอลำแม่ครูแต่งไปจังซั่นคันปู่บ่ให้ก็สิบ่กลับว่าซั่นว่า <laughs> ก่อนลำ
อืม
แต่ว่าผลสุดท้ายก็มีโชคมีโชคแล้วก็สิเฮ็ดต้นเงินต้นคำแห่เขาวัดเขาว่าจังซี่นะ
คือเนื้อหาไปยังไงไปยังไง
คือคือเออเนี่ยหาสาระคือความหมายแบบนี้แต่ว่าอาจารย์เพิ่นไก่เสียงมาละม่วน
อืม
ดนตรีก็ฟังดีเป็นเดี๋ยวอยากตลกจักหน่อยนั่นล่ะบ้านก็ถือรถหน้าก็ถือรถ รถถือยึดมันถือรถ
<laughs> เออ
ถือยึดเออ
เออ
บัดนี้ก็สิขอปู่เด้บัดนี้สิไปธุระเด้ปู่เอาสิให้โชคให้มาลูกหลานก็ให้เด้อมื้อนี้
นี่
สิไป
รอติดตามนะครับเนาะ
ทำธุระก่อนบัดนี้ส่วนปู่ตาไปนำเลยไปย้อนแย่ๆนำ
ปาดเขาปาดเขาก็สิได้ไปไปเบิ่งว่าบาทสิได้ไปน้ำแค่แค่
อืม
พ่อเขาสิให้ทำบ่น้องพ่อสิไปรอบบัวจากก่อน คักแน่
<laughs>
น้ำใส่แขนนะปู
เนาะ ปาดเถอะปาดเถอะพอเคยไปแล้วนี่
อืม
อีนั่งนกแยกว่าท่านเห็น
ท่านไม่เห็นเลยปู
เออพอพอไปแล้วหลายเที่ยวแล้วนี่
นี่ของดีพอบ่ปู
ของดีอยู่หันเออเขาไม่เขาก่อน เออ ถามว่าไปนี่ที่ได้ของดีวะ
อืมเป็นไงล่ะ
ถามว่าถามว่าพอถือไทยบ่ถามว่า
ถามมึง
ถามว่าพอถือไทยบ่เออ
<laughs> อืม
แต่นี่ของดีอยู่นี่ อาจารย์นักดนตรีกับว่าถามว่าเนอะอาจารย์นักดนตรีที่ว่าว่าจังไร
โอ้
พ่อถือไปรักล่ำไทยจ้ะ
อืม
เขาถือได้ยินบ่
อืม
ได้ยินว่าล่ะปู่
เขาเสียงนึงว่าเออแต่ว่าอีร่างหลาเล่าพอรักเต้นใช้อยู่ที่
อืม
ไปเต้นใช้อยู่แต่ว่าแต่ว่าขวางผู้ใดได้ละเต้นอยู่หัน
อืม <laughs>
อืม พ่อก็สิไปเต้นใช้ หัวไปใต้อีหนู วันนี้ฉันอยากจะเว้า วันนี้ฉันอยากจะเว้าว่าฉันเขาว่านะ เฮ้ยมันว่าจังค่ะ ฟอปูขอหัวอีนางหลาแทง
อืม เอฟ ซีคือสิหลายเนาะปู่เพลง
มือนี่เออเขาว่ามือนี้คัดว่าไรคัดขอปูว่าไรถึงว่าเนี่ยว่าที่นั่นเผาพอว่าฉันให้เขาว่าอะไร
อืม
วอนวอนปูขอหวยวอนปูขอเลข
อืม
วอนปูขอเลขขั้นพอว่าให้กับว่าไร ขั้นพอว่าให้กับว่าไรไทยหน้าว่าฉัน ที่นาที่บ้านที่รถ
อืม
เขาเอาไปจำจนหมด ว่าฉันว่า
เออเออ
จนไม่เหลืออะไรอีนางหลามันว่าจังสิ ขั้นพอว่าทอยกับว่าอะไรไทยรถว่า เออเอาพอจะใช้มันไหนไปไทยรถ ครับไหม วันนี้วันที่สิบสอง
อันนี้วันที่สิบสองปู่
สิบสองวัดมือวัดเป็นสิบสองวัดมือวัดเป็นก้อยกุ้งก็สิได้กินก้อยกุ้งก็สิได้กิน
โอ้
ก้อยกุ้งสามสิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาทพักหอมห้าบาทมือนี่
ครับผม
เอาบักหัวหนองเอาว่าอะไร ก้อยกุ้งสามสิบบาทพักหอมมาครึ่งมัดหน่อยแค่ห้าบาท
อืม
ได้เท่านั้นล่ะ
ครับผม
แล้วก็ ข้าวเหนียวยี่สิบบาทเอาได้แล้ว
อืม
กินได้มัดมือมัดได้กินได้มัดมือมัดได้มือนี้พ่อสิไปเบิ่งเขาร่ำแล้ว
ครับผม
สิไปเบิ่งเขาร่ำสิไปหาเบิ่งของดี มันมีแต่เท่าคู่นี้มีเท่าคู่ขี้ไป
อืม
โค้งหลังโค้งหลังคือพญานาคเรื่อย
ป้ายกุ้งจักบาทก็ปู่
ก้อยกุ้งสามสิบบาทผักหอมห้าบาท ผักหอมห้าบาทเขาเนี้ยข้าวบาท อืมเอาเท่านั้นล่ะได้เท่าดักได้กินเท่าดัก
ครับผม
อืมได้กินด้วย ได้กินด้วย อืมเขาจะได้ก็ได้กิน หมดข้อสงสัยหรือยัง
ครับผม
หมดข้อสงสัยแล้ว บาทนี้พ่อกะทิโอละโนบ่ได้ทำ
<laughs>
โอละโน บ่ได้ทำว่าท่านเขาหาชั่วสิว่าจังไหน ว่าจังสิพานของอัดเขา
อืม
ข้อหาคือเอาเด้อเอาเด้อว่าโยต้องไม่ต้องปิวเอง ว่าคักว่าแน่ เออว่าจังที่ล่ะ เราถวายปู่อนันตนาคราช วายโยตองไว้ตองปีแวง พญานาคบอกแกงช้างเต้าที่ว่าว่า
อืม
ว่าว่าเป็นไง
เป็นยังไงล่ะปู
ว่าเป็นแล้ว
อืมตัวนี้คักแน่เนาะปู
เอาเด้ อคันว่าโยตองไว้ตองปีแวง พญานาคบอกแกงช้างเต้าที่เราว่า
อื
พี่น้อง
อืม
ม
เออ
คือลงไปสั่นเนาะปูบาด
ไม่ออกเลย
มาว่าค่ะว่าเป็นแล้วที่นั่งนั่งนั่งเพราะดีใจนะ
เนาะ
ว่าดีใจว่าคักคัก
มันลงแบบนี้บ่ปู
ว่าที่โชคมาต้องมวนแท้
อืม
พอว่าว่าเป็นจักแค่เพราะตะว่าได้ไหม
โอ
ว่าที่โชค
้
เอาเด้อเอาเด้อคันว่าโยตองไว้ตองปีเวงพญานาคบอกเองเช้าเต้าที่เรามา โอ้ละหนอุ
สาธ
ว่าคักแท้ว่าคักแท้ว่าที่เราที่ไปว่าใช้ดนตรี
อืม
โอ
ได้แล้ว
้
ว่าได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ห้าสิบหกคุณบ่ปูได้ครับ
ว่าที่เขาได้แท้ได้แท้บ้านเพราะว่าไปแล้วคัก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 
อืม
ว่าเขาพญานาคพาว่ามั้ง
อืม
พญานาคพาว่าเออว่าพอว่าว่าเป็นไหน
อืม
ว่าโทษให้ที่ได้กับว่าหนักว่าชาเด้อว่าได้แท้
อื ม
แล้วเราพอคิดว่าออกไหม
อืม
เมื่อนี้พอเขาคิดออกว่าโยต้องไว้ต้องปีเวพญานาคบอกแกงช้างเต้าที่เรามา
โอ
ว่าหนักว่าเนาะ
้
ว่าเป็นวะ
สามเก้าเรามา
ว่าเป็นวะ ว่าหอดว่าที่ชิบหกคุณแล้วเขาสิตัดสินมัน
โอ้สา ธุปู
ตัดสินให้ยังไงกับพานพานแท้แน่นอนวันเราม้วนป่าน
อืมผ่านแท้แน่นอน
ว่าที่เขาว่าที่เขาได้แท้แน่นอน
อืม
ว่าที่ละว่าที่ได้ไปร่ำใช่ อีรักมาอาจจะไปเพราะอาจจะไปเรียกว่าไปว่าไรดี พ่อไปคือเก่าแล้วนะถ้าเบิ่งแล้วพ่อจะไปร่ำใช้ร่ำเบิ่งแล้ว
ครับผม
ว่ามันสิได้บ่แต่ว่าพอว่าได้แท้แน่นอน
โอ้ได้แท้
ได้แท้แน่นอนเพราะว่า
อืม
อืม
เอาเด้อว่าฉันว่าเอาเด้อคันว่าโยต้องไว้ต้องปีแว พญานาคบอกแกงชามเต้าที่เรามา
อืม
ป้าถูกวันโทษ
คักแน่คักแน่ปู
ไม่
มาวันคักวันไหนใส่อีนั่งงอกอยาก
ม่วนคักปู
เอาพอเราจะอ่อนจากของไหน ว่าคักว่าไหนว่าคักว่าไหนว่าโมว่าพ่อว่าโมว่าแตก ว่าคักว่าไหนอือ
โอ
ได้แค่ได้แค่
้ มันจะจำได้ที่ปู
อ้าวเขาจะคิดพอ ว่าว่าไม่จ้าเสียเขาจะว่าไปมือ
อืม
เขาจะเริ่มที่ว่าไป มันไกลเนาะ
อืม
มันไก่แล้วปู
มันได้ว่าไปเนาะ
<laughs>
เออว่าได้แค่ได้แค่ได้แค่เอาจังท่านมา
อืม
เออ
ครับผม
อันนี้โชคไม่ลาบไมุ่โชคไม่หวานทุกหูทุกคนนะลูกเด้ออ่างทางไม่ดีใจลูกเดี๋ยวไปไม่แห้ง
สาธ
นะครับเนาะตอนนั้นครับผมเนาะ คือหมูประจำก่อนล่ำก่อนใด
ก่อนล่ำมามาเห็น
ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แนวทาง วันที่สิบสอง กะก้อยกุ้งสามสิบบาทค่ะ หอมห้าบาท แล้วก็ ยี่สิบเด้อค่ะ แต่ว่า สามเก้า แนวทางสิ้นเดือนค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ แนวทางมื้อนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ